สวัสด yes. um ีค really. ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคับสวัสดีค่ะมาแล้วน้องกระทิงกับน้องสิงโตค่ะนี่เป็นศิล şey ป yes. ินการชวนน้องมาร้องเพลงเนี่ยมันน่าสนุกมากๆจริงๆเลยนะคะนี่เป็นแค่สองในยี่สิบคนเท่านั้นเองเนาะพี่พิพย์ใช่ใช่ใช่อน้องน้องสิงโตทักทายแฟนๆหน่อยค่ะ สวัสดีครับไม่ในไลฟ์นานมากๆแล้วไม่ได้ไม่เคยจอ,อยบ่อยๆด้วยโอ้ยขอบคุณมากอุตส่าห์อุตส่าห์มามาเล่นกับพ<า>ีบกพี่พอเลยพี่จิ๊บเซนว่าวันนี้สักสามชั่วโมงไหมคะโอ้โหไลฟ์สามชั่วโมงเลยเหรอเหมือนไม่ไม่เปิดคอนเสิร์ตเลยนะเราเราจะมีโอกาสเปิดคอนเสิร์ตใช่ไหมคะพี่จิ๊บพี่จิ๊บอยากจะสปอยพร้อมๆกับอีกสองคนไหมคะ เขาสร้างทำกดขันเขาต้องทำอะไรกันบ้างอ่ะทีมงานเนี่ยไลน์มาตึ๊งตึ๊งตึ <h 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 Say, <h <h ๊งหยุดพี่หย huh ุดหยุดผมไม่เกี่ยวนะแล้วก็จะมีโอกาสที่เราจะมาร้องเพลงร่วมกันอะไรเงี้ยมีโอกาสไหมอ่ะมีเนาะโอกาสที่จะร้องเพลงร่วมกันก็ต้องแล้วแต่น้องๆแล้วแต่น้องๆว่าว่างมาสนุกกันไหมอะไรเงี้ยเอ้ยนี่คือแบบต้องเลยอ่ะเขาแต่งเปเฉพาะเลยครับ พร้อมใช่ไหมว่างเนาะน,น,น้องน้องสิงโตน้องสิงโตพูดถึงคุณพ่อเลยค่ะ <c oughs> พี่พี่จีบเป็น,นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราร่วมงานร่วมโปรเจกต์นี้ชวนน้องมาร้องเพลงเป็นยังไงบ้างตอนแรกที่ได้ยินชื่อพี่จีบก็จะเข้าใจว่าพี่จีบเนี่ยเป็นคนแบบออกแนวผู้ริหารที่มีความแบบดูมีค่อนผู้ใหญ่แบบต้องดุมากแน่ๆจะต้องแบบว่า บอกไม่ถูกเหมือนกันครับแต่พอเจอพี่จิ๊บตัวจริงตัวจริงแล้วรู้สึกว่าพี่จิ๊บเข้าใจเด็กวัยรุ่นมากๆเลยมีความเป็นวัยรุ่นเน,นี่ยคืออย่างตอนเนี้ยก็คือใส่สูตรไปงั้นเลยนะคือจริงๆแล้วแบบ <laughs> ไม่ได้ใส่ไม่ได้กิใส่นาแล้วสร้างความคุ้มฐานอะ่ะเขาบังคับเขาบังคับฉันมาทั้งนั้นด้วยความสัตย์จริงฉันเนี่ยเพิ่งถอดเสื้อนอนเมื่อกี้แล้วฉันก็ใส่ดีเข้าไป โอ,โอเคอันนี้คือตอนแรกใช่ไหมน้องสิงโตแล้วตอนนี้ล่ะนอกจากความวัยรุ่นของพี่จิ๊ที่เราประทับใจแล้วมันมีอะไรอีกคะพี่จิ๊บน่ารักครับจริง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 ตอนนี้คือกระทิงอะ่ะเตรียมพูดยาวเลยนะกินน้ำนี่คือหมายถึงว่าแบบไม่เตรอยู่หก็ร้อค มีเหตุผลอื่นๆที่ทำให้เรารักพี่จี๊ฟนอกเหนือจากความวัรุ่และน่ารักไหมคะให้กระทิงเป็นคนเติมแล้วกันว่าประทับใจในตัวพี่จี๊ฟยังไงบ้างสําหรับพี่จี๊ฟนะครับผมว่าเพูดดีๆพูดดีพวกหัวหน้าผมพูดดีอยู่แล้วโอเคก็คือผมประทับใจพี่จี๊ฟตั้งแต่ แรกที่เจอนะครับก็เหมือนน้องสิงโตที่บอกว่าเออพี่จีบเขาดูแบบตอนแรกเราคิดว่าเขาจะคุยยากเพราะเราเราเป็นเด็กด้วยใช่ไหมครับแต่ว่าคือจริงพี่จีบนี่วัยรุ่นมากแล้วก็การทํางานของพี่จีบคือเขาเรียกว่าเหมือนแบบเปิดเปิดให้เราเยอะครับคือ,อคแชร์ความความรู้สึกกันแชร์ประสบการณ์กันไงครับแล้วพี่จีบเป็นคนที่ผมว่าวัยรุ่นอ่ะยังัยรุ่นอ่ะเด็กๆชอบอ่ะคือสาหรับผมโอ้โห อันนี้คือแบบว่าเป็นฝันของใครหลายๆคนอะอันนี้ผมบอกเลยสําหรับวงการเพลงอะไรอย่างงี้นะจริงเนาะแล้วแล้วเราก็โชคดีมากเนาะที่ได้เหมือนมาเป็นแบบลูกชายของพี่จีฟก,กันลูกเยอะมากลูกออกเลยใช่เนี่ยเป็นข้อผิดพลาดในชีวิตยอย่างหนึ่งของพี่เลยนะ <c oughs> พี่จะคิดว่าอุตสาห์เข้าวงการบันเทิงมาคิดว่าจะมีน้องๆทุกคนมาเรียกพี่จีฟพี่จีฟไม่มีเลย <laughs> มีแต่พ่อป <laughs> ็นจุบเรียกอะไรครับเรียกเรียกพ่อเรียก <laughs> พ่อทุกคนเลย <laughs> <laughs> หรอเฮ้ยน่ารักเซนว่ามันไม่มีแบบนี้ที่ไหนเลยนะ uh แล้วทุกคนแบบอย่างเดียวกันหมดเลยอะ <laughs> แล้วนี่คืออะไรคือเรามาเหมือนนั่งอยู่บ้านในแต่ละแตละ่ตละบ้านแล้วก็คุยกันเรื่องแบบครอบครัวไม่ได้เข้าถึงเก็กเขามาร้องเพลงงงว่านี่นี่นี่เขาเขาห้ามบอกใช่ไหมว่าสองคนร้องเพลงอะไรถูกปะอย่างเขายังบอกไม่ได้เขาห้ามบอกโอเคโอเคไม่ไม่แต่ว่า มันใบ้ได้มันไม่ต้องบอกแต่ว่ามันใบ้ได้อยากใบ้ไหมสิ่งโตใบ้ก่อนใบ้นิดนึงเราไม่ต้องบอกชื่อเพลงเราอาจจะบอกเป็นแนวเพลงหรือว่าะจะเป็นแบบยังไงดีอะเอะอบอกได้เพราะพี่ไม่รู้อ,อะไรเลยอ่ะแค่นิดนึงเพลงที่สิงเลือกเป็นเพลงที่มีความหมายมากๆครับผมความหมายดีมากๆด้วยนะครับแล้วเป็นเพลงที่สิงชอบมากเพลงหนึง่งมีทอ่อนแรปด้วยอ่ะเอางีอ้อุย้ยอุ้ยมีทอ่อนแรปด้วยเหรออุยอ้ยอุ้ย เดี๋ยวแฟนๆ Love is เข้าไปเปิดกันใหญ่เลยเพลงนี้วอีกเพอรแล้วแต่ยังไม่บอกว่าเป็นเพลงอะไรครับนี่นไปรอฟังรับรองน่ารักแล้วเพลงกระทิงอ่ะครับของทิงนะครับก็บอกเลยว่าเพลงของผมนะครับเป็นเพลงน้องรักของผมเองครับผมเฮ้ยปุ๊บด้วยเฮ้ยใครตื่นเต้นแล้วอแค่นี้ก็แบบ ตเกิดอะไรของใครกระตุกพิเซใช่ไหมใช่เป็นเหมือนกันไหมครับพี่จิงใช่แต่แต่แต่พี่เห็นคนอื่นนะโยเวนเซนโยเวนเซนหัวหน้าต้องดําเนินรายการแล้วมาตอาเลยครับแล้วเป็นไงตอนตอนเข้าไปเข้าไปทํางานร่วมกับพี่ๆเขาเป็นไงบ้างเอาทีละคนก็ได้ครับเอาใครก่อนก็ได้ไหมว่าใใครก่อนดี อ่าที่ทก,ก็ได้ครับครับก็ตอนที่ไปทํางานกับพี่ๆนะครับก็คือตอนที่ไปคุยเรื่องเพลงตอนไปซ้อมเพลงตอนไปอัดเพลงดูอะไรเงี้ยผมว่าสนุกคือสําหรับคนที่ไม่เคยทำมันตื่นเต้นพี่แต่ว่าพอไปเจอพี่ๆในทีมอะครับพี่ทุกคนเขาน่ารักมากแล้วเขาก็ช่วยสอนเราไปในตัวด้วยเพราะว่าเราก็ไม่ใช่นักร้องกันปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วเรารู้สึกว่าเราสบายใจแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆที่เขาน่ารักทุกคนเลยนะครับในเลิฟอีสผมดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานกับค่ายนี้ครับนี่นี่อีกหลายอย่างที่พูดไม่ได้แต่ผมชอบที่ <laughs> <c oughs> อ๋น้องน้องครับครับก็คือตอนแรกเนี่ยจริงๆออกตัวก่อนเลยว่าสิ่งอะเป็นเป็นหนึ่งในแฟนเพลงของค่ายเลิฟอีสมากๆ หลายเพลงมากๆที่สิงชอบเนี่ยอยู่ใน Love อ s แล้วก็พอรู้ตัวว่าเรามีโอกาสได้แบบโคเวอรเพลงของ Love Is เนี่ยลิสต์ไปหลายเพลงมากแล้วก็ไปแบบปรึกษาพี่ๆเขาว่าจะเอาเป็นเพลงไหนดีที่เสียงอย่างสิงเนี่ยสามารถร้องไหวแล้วก็ด้วยความที่เราไม่ใช่นักร้องนะครับเราก็บอกพี่เขาต,งตรงๆว่าเราไม่ได้ร้องเพลงเก่งขนาดนั้น ตอนเลือกเพลงได้ปุ๊บแล้วก็เข้าไปอัดเนี่ยก็มีพี่ๆเขาแนะนําเหมือนที่เหมือนที่พี่กระถิงบอกเลยใช่สนุกนะน่ารักมากเราหายเกรงเลยใช่ใช่ครับแม้กระทั่งช่องภาษาเสียงภาษาอะไรเงี้ยพี่เขาก็หาคีย์ให้ยากเนอะตอนภาษายากเนอะยากครับสำหรับคนที่เปนอย่างผมเนี่ยไม่เข้าใจด้วยผมไปทําผมก็ไม่เข้าใจ พี่เขาพูดมาคู่สามคู่ห้าคู่แปดอะไรอย่างี้ให้เข้าใจครับพี่ <laughs> แล้วตอนล้วตอนนี้เข้าใจยังหรือยังไ,ไม่เข้าใจอยู่ดีเข,ข้าใจครับแต่ว่า <Okay. S 1> เราเราก็ใช้เวลาในการทำความเข้าใจอยู่แล้วล้วโดนล้วโดนคู่ไหนไปโดนคู่สามไปหรือโดนคู่ห้าไปโอ้ oh, เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยครับแล้วแต่และคนโอ้โห oh, oh, oh. oh, oh. เปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยเหรอใช่ครับ oh, oh. ก็คือ oh, oh. พี่เขาก็บอกว่าเขาก็อยากให้ลองหลายๆ อ่าหลายๆคีย์ไว้ก่อนเนี่าจะได้แบบมีความแบบแอดวานซ์ขึ้นแล้วก็มีความไพเราะมากขึ้นอ่าแล้วก็ทีไงโดนไปกี่โดนไปกี่คู่โอ้หลายคู่ครับหัวหน้าผมโดนไปประมาณสามคู่ครับแล้วก็มีเสียงเขาเรียกว่าอะไรนะเสียงแอร์เอ้ยพี่เขากลับมาแล้วนี่ต้อนรับกลับครับผมต้อนรับขอโทษที่บ้าค่ะแล้วก็ย้ายมุมบ้านแล้วค่ะสงสัยเน็ตไม่ดี เดี๋ยววันนี้พี่พี่ไปติดพวกโรเตอร์พวกอะไรให้ที่บ้านของคนตาสำเร็จแล้วโอเคนี่เซนคัดจะหวาดใครน้องกระทิงใช่ไหมหรือว่าน้องโอเคเราพูดถึงไหนครับผมพูดถึงตอนทำเพลงกันอยู่นะครับผมก็โดนอ่านเพลงไปหลายคู่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่พี่พี่เขาก็จะอธิบายให้จนผมเข้าใจครับอย่างเสียงลบอะไรเงี้ย นี่พี่จิมเขาก็ไปดูผมมาด้วยนะเขาก็สอนผมด้วยเขาก็ช่วยโอหลายคนนะครับกําลังใจเยอะเวลาไปอัดไปอะไรเเป็นกําลังใจใช่ไหมไม่ใช่กดดันใช่ไหมคะเวลาที่พี่ไปดูไปยืนไปยืนเงี้ยเหรอเหรอแล้วนี่คือเรื่องจริงไม่ไม่ดูว่าเออจะรอดหรือเปล่าผมกับหน้าครับอยู่ไหนครับผมคือผมเป็นคนประหม่าไงผมก็ต้องเรียกพวก อะไรเงี้ยผมก็เรียกหัวหน้าเรียกน้องมาอะไรเงี้ยหัวหน้าก็มาช่วยดูแบบเป็นกําลังใจให้อะไรเยงี้ครับแล้วก็ออกมาพักบ้าง<อ>นะครับแน่ใจว่าพักบ้างพี่ว่าไม่ใช่แหละพี่ว่าอยู่กับพี่จีนนี่หลักๆน่าจะเป็นก็เป็นบัน <c oughs> นะครับเออแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคือแบบตอนเนี้ยเรียกได้ว่าเราเป็นศิลปินแล้วเนาะเขินไหมคือการแสดงเนี้ยเราแบบถนัดอยู่แล้วลนะ่ะเนาะเป็นลูกรักของพี่อ้อมด้วยแบบ ฝีมือต้องพูดถึงแต่ว่าถ้ามาพูดถึงความเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเราตื่นเต้นแค่ไหนเรามีให้แบบน้องสิงโตช่วยติวบ้างไหมหล่อ,อผมติวใครได้หรอ <laughs> จริงๆช่วงนี้มันเป็นช่วงของการสร้างภาพได้นะจริงๆแล้วอะสิงโตเราพูดอะไรกันเยอะอยพูดไปเลยน้องไม่เป็นไร <laughs> กลัวเขาให้พิสูจน์แล้วผมจะทำไม่ได้ <laughs> หรออะงั้นงั้นถามถามกระทิงก่อนว่าตอนนี้ถ้าเกิดเต็มสิบอะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะจริงๆเหลือเวลาอีกเยอะเนาะกว่าจะแบบปล่อยเพลงของเราหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่รู้นะพี่เดาครับแต่ว่ายังไม่ปล่อยมาเลยในการเล้วเพลงอะให้ตัวเองน่าจะประมาณหกตอนนี้น่าจะประมาณหกครับผมว่าต้องได้เยอะอีกเยอะอ่ะดีกำลังดีเกินครึ่งอะพี่จิ๊บให้เท่าไหร่ได้ฟังตอนฟังล่าสุดแล้วรู้สึกว่าให้ประมาณเท่าไหร่ จริงๆเขาร้องได้นะไม่ใช่ว่าเขาเป็นนักแสดงที่ร้องเพลงไม่จริงๆเขาเป็นคนร้องเพลงได้เลยนะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ค่อยตอนแรกๆเลยเข้ามาเนี่ยยังไม่ได้รู้เบสิกไงว่าโอเคมันมีสั์อะไรมันมีคาอะไรยังไงอะไรเงี้ยพอมีพี่ๆสอนเข้าไปเนี่ยเขาเป็นคนเก็ตอะไรง่ายๆด้วยนะไม่ได้ไม่ได้ยากนะเท่าที่คิดอะไรเงี้ยแต่ต้องบอก เลยยิ่มใหญ่เลย啊ฝันดีแล้วคืนนี้กระทิงฝันเลยลอยลอยแล้วนี่แหละแล้วนี่แหละหนุ่มน้อยกั่แหละเออน้อหนุ่มน้อยสิงโตเป็นยังไงบ้างตอนนี้ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะตอนนี้เหรอครับก็อ่าเหมือนพอเราได้มีโอกาสร้องเพลงบ่อยๆเข้าเนี่ยมันก็เริ่มจริงๆเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วครับแต่ว่าจะชอบเป็นเพลงช้าเป็นเพลงเก่าๆอะไรเงี้ยผมจะชอบครับ แปลว่าเพลงที่เรากำลังเอามาร้องเนี่ยก็เป็นเพลงช้าไหมหรือว่าเป็นมีจังหวะเต้นได้ไหมพอจะมีเดียมครับเต้นไม่ได้แต่ว่าเป็นเป็นเป็นอ่ามีเดียมโยกโยกเหรอพอจะโยกตามได้ในตอนแรปครับอืมโอเคเราใช้เวลากับโปรเจกต์นี้มานานแค่ไหนกันแล้วอ่ะมันเริ่มมาตั้งแต่ตอนไหนคะพี่จิ๊บโอ้ถ้าถ้าพี่เริ่มจริงอะมกรลาแต่ว่าน้องๆเนี่ยจะค่อยๆทยอยเข้ามา แต่ว่าเต็มแล้วเนาะยี่สิบคนนี่คือพอแล้วนี่เราเราเซตเขาเรียกอะไร EP แรกเสร็จแล้วอืมเฮ้ยพี่จีบลายเด้งงานลายมพอาที่เขาส่งผมว่าห้ามพูดแต่ว่าหัวหน้าพูดได้ยงี้เหรอตายตายหงหงผมไม่เกี่ยว เฮ้ยทุกคนคือห้ามพลาดเลยนะห้ามพลาดแล้วก็ห้ามเน็ตหลุดเหมือนเ็นด้วยเพราะว่าไม่งั้นอาจจะพลาดอะไรบางอย่างไปอะ่ะอ๋ออันนี้คืออีพีแรกหึอยา่ออยาขยี้เลยเซนอยา่าขยี้ปล่อยผ่านาไปเออเซนรู้สึกว่าวันนี้เซนทําหน้าที่ได้ไม่แย่หรอกคือถึงแม้ว่าเน็ตจะหลุดไปแต่ว่าเซนว่าเซนก็ได้คอนเทนต์อะพอสมควรเนาะสิงโตสิงโตเราอยากจะหลุดอะไรบ้างไหมช่วยพี่จีบกอบปูนิดนึงเผื่อว่าเราจะหลุดมา้ งานที่แบบพี่จีแบบปล่อยมาแบบข้อมูลที่ปล่อยมาเบาไปเลยมีเรื่องไหนอยากจะแชร์ทุกคนไหมคะเรื่องที่แบบบอกได้คิดว่าบอกได้แต่ว่าเราอาจจะยังไม่รู้อะไรเงี้ยมีไหมก็มีคนมาจอยในเพลงผมครับที่บอกแค่นี้ละกันหลุดได้แค่นี้สุดๆแล้วคือพี่จีปะก็ไม่น่นะครับอ๋อมาจอยมาจอยกับเราซึ่ง งันพี่ถามต่อนิดนึงเผื่อเราจะหลุดเป็นเป็นเป็นคนในโปรเจกต์นี้ปะอะไรนะครับผมเป็นในโปรเจกต์นี้ปะเลิกลากมากผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชายดีกว่าผู้ชายครับผู้ชายผู้ชายนี่ไงพี่จีบเป็นพี่จีบนเนี่ยต้องเป็น อ่าโอเคแต่ว่าก็อย่างที่พี่จีบบอกเนาะว่าเพลงที่น้องๆเอามาร้องเนี่ยก็จะเป็นเพลงที่อยู่ในค่าย Love East หรือไม่ก็เป็นเพลงที่อยู่ในค่ายแบบพี่ๆน้องๆอะไรอย่างงี้ซึ่งก็อาจจะแปบลบว่ามีเพลงของพี่จีบด้วยไหมคะซึ่งคนนั้นที่ร้องเพลงพี่จีบอาจจะกดดันมากๆเลยไหมคะ <laughs> เดี๋ยวให้ต้นร้องดีกว่า <laughs> อืมโอเคได้เลยนะคะอะอยากอยากให้ทั้งสองคนแบบพูดถึงโปรเจกต์นี้นิดนึงว่าตอนเนี้ยเราแบบรู้สึก พร้อมขนาดไหนแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามอะไรมากที่สุดอ่ะเริ่มเริ่มจากกระทิงก่อนก็ได้ค่ะครับก็สําหรับโปรเจกต์นี้นะครับถ้าถามว่าพร้อมไหมก็ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับแต่ว่าสนุกกยวงานมากคือที่ถ้า,ถาสมมุติผมไม่ได้ทําโปรเจกต์นี้กับพี่จิมเนี่ยคงไม่ได้มาทําอะไรแบบเนี้ยครับก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยครับที่ ได้ประสบการณ์ดีๆจากโปรเจก์นี้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนเป็นกําลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพวกเราจะทําให้ดีที่สุดครับหวังว่าทุกคนจะชอบครับแล้ว <Yeah. S 2> คิดว่าซซั่นสองไหมคะอะไรนะครับคิดว่าตัวเองจะได้ไปต่อในซีซั่นสองไหมคะครับ <laughs> ต้องถามพี่ๆี่เขาว่าอยากเอาผมไปร้องอีกไหม <laughs> โอ้ยลุ้นมากเลยอะ่ะ เซนก็เซนก็ขยี้แปลว่ามีแน่เลยอ่ะฝากผลงานนิดนึงค่ะกระทิงตอนนี้มีอะไรให้เราติดตามบ้างเอ่ยครับตอนนี้ก็มีละครทางช่องสามครับกำลังถ่ายทําอยู่ครับเรื่องสาบซ่อนรักครับแล้วก็ไอ้ยค่อยฮักเจ้าครับอโอ้โหงานเยอะด้วยอ่ะพี่จี๊ไปดึงตัวกระทิงมาร้องเพลงอเนี่ยอันเนี้ยคือความยากรู้ป่ะแต่ละคนเนะ่ย โหคิว oh, แต่ละคนแบบโห oh, น,นั่นเราเจอกันบ้างไหมอ่ะเราได้เจอกันบ้างไหมด้วยความที่แบบคิวมันแบบมันมันยุ่งกันเนาะตอนเนี้ยถ้าน้องถ้าน้องแต่ละคนเลยจะไม่ได้เจอจะยังไม่ได้เจอกันอืมถ้าน้องแต่ละคนนะแต่แต่ว่าในทีมงานหรือพี่หรืออะไรเงี้ยกวนๆไปเจอบ้างอะไรเงี้ยโอ้ันงี้น่าตื่นเต้นเลยอ่ะวันที่เราจะได้เจอกันอ่ะเนาะวันที่เราจะมีงานอยากอ่าจะบาร์บีคิวบาร์บีคิวนน่งบาร์บีคิว งั้นเซนไปด้วยโอเคน้องสิงโตล่ะคะอยากจะแสดงถึงความพร้อมของเรามากน้อยแค่ไหนตอนนี้เล่าให้ฟังหน่อยจริงๆอยากบอกว่าก็อัดเสียงไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็อยากบอกมีเอ็มวีด้วยอันนี้บอกได้ได้ได้สิได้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 ก็คือมีเอมวีด้วยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับของเอมวีของทุกๆคนเลยนะครับซึ่งเรายังไม่แน่ใจว่าจะปล่อย ช่วงไหนเพราะว่าจะปล่อยถูกสุกถูกไหมครับผมก็จะมีการลันคิวต,ต,ต่อต่อกันไปก็อยากให้ต,ติดตามของทุกคนม,มันมันขึ้นอยู่กับอะไรอะคะพี่จีบว่าใครจะได้สุกไหนอะจริงๆวางไม่หมดละโอ้หนอหรอคะพี่วางไม่หมดละวางไม่หมดแล้วว,วางไม่หมดแล้ว, <S <S วม,ม,ววม,ม,วมีมีครบมีคิควครบทุกคนละอะไรอย่างเงี้ยพี่จิ๊บโพสอินสตาแกรมเลยดีกว่าโอ้โหไ ทีมงานมาเผาบ้านพี่ทันทีเลยที่โทรจากตอนแรกไลน์มาหาตอนนี้โทรเลยนะคือมาเกีมตัดสัญญาณเจริงก็คือเป็นแผนของทีมงานนะแบบเลิกขามอะไรแบบนี้ได้แล้วเออเป็นไปได้โอเคอาก็พอจะรู้อะไรเยอะขึ้นพอสมควรเนาะเดี๋ยวยังมีอีกสองคนที่เดี๋ยวได้เล่าให้ฟังอาจจะมีหลุดอะไรมากกว่านี้แต่ให้น้องสิงโตฝากผลงานก่อนแล้วกันค่ะมีอะไรบ้างตอนนี้ ตอนนี้อยู่ในช่วงถ่ายทำซีรีส์ครับผมสองเรื่องก็คือ b เบเกอกับอ,อยกับเซลักแปสี่ครับอ๋อ,อแต่งทั้งนั้นเลยแต่ว่ารู้ใช่ไหมคะว่าพี่จีฟเนี่ยเขาก็ถนัดเรื่องการแสดงเหมือนกันอันนี้ทั้งสองงานนะ <laughs> เขาเล่นเรื่องเดียวกับผมครับวหน่าเราได้ติวอะไรพี่จีฟไหมหรือว่าแบบกลายเป็นแบบเราดูพี่จีแล้วหวังว่าเฮ้ยอีกหน่อยเราโตขึ้นไปเราจะเล่นได้แบบพี่จีฟเลยเนี้ยนอกจากไม่ติวมันไม่ช่วยอะไรพี่เลยส ไม่ผมไม่กล้าอยู่หมือนกัผมก็เขินแบบเหมือนเวลาค้างนั่งกินน้ำกาแฟนั่งอะไรางเงี้ยไม่รู้อะไรพี่เลยแล้วผมเป็นโหฮาก็แล้วเราไม่กล้าดูแกเราเขินไงเวลาเราไปดูหมดเราไปดูเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยเราเจอขั้งนอกละครมันเขินอะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อเออพี่จี๊ดนี่คือความรู้สึกของน้องกระทิงนะคะก็คือรู้สึกฮาก็คือพี่จี๊ดเล่นละครตลกเหรอคะ ไม่รู้ไม่รู้กหรือเปล่าแต่เลือกแรกมาก็โดนยิงหัวเลยอ่ะเดี๋ยวอาจจะไปโถดเออเนาะยังไงยังไงฝากกระทิงกับน้องสิงโตด้วยนะเผื่อว่าแบบเขากําลังตามหาแบบนักแสดงแบบพี่จี๊บวางใช่ไหมแบบพี่จี๊บอ่ะไอครับพ่อพ่อนางเอกอะไรอย่เงี้ย <laughs> ออได้ค่ะอะเดี๋ยวรอติดตามกันเนาะแล้วถ้ามีโอกาสอยากจะชวนทั้งกระทิงแล้วก็สิงโตแล้วก็ศิลปินคนอื่นๆรวมถึงพี่จีบด้วยเนาะแน่นอนที่สุดมาที่เ l e ็กร้อยสจุดห้าด้วยนะคะจริงๆกระทิงเคยมาแล้วนะเนาะแต่ว่าเผื่อมาฝากชวนน้องร้องมาร้องเพลง ก็เนาะจะได้สนุกกันมากๆเลยการรวมตัวในครั้งนี้นะคะต้องขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมีสองคนเข้าคิวมาคุยกับพี่จีแล้วก็เซนด้วยนะคะขอบคุณนะขอบคุณนะคะกันทีแล้วก็ขอบคุณมากน้องๆโอ้ยเจอกันไปพี่เก่กันเออยู่กันต่ออยู่กันต่อแต่ว่าเดี๋ยวเราชวนน้องคิมมอนนะคะแล้วก็น้องมา